โอเคกลับมาพวกเราอีกครั้งนะครับกับ
โอ้
วี อาร์ แซม
สวัสดีครับ
อันนี้มุกหรือเปล่าครับ มุกหรือมาโดนจริงๆครับ
โอ้
อ๋อเลยโอ้
แหม
เดี๋ยวไม่พังเลยนี่โอ้ยังครับ
กูคิดตั้งนาน
วันนี้ วันนี้เป็นการเดินทางขากลับนะครับเมื่อเช้าจะถ่ายแต่สลืมสลือนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายครับว่าเราทำอะไรไปบ้างกินไข่ดาวกับไส้กรอกแล้ว เมื่อคืนครับเมื่อคืนเป็นไงบ้างครับการไปเที่ยวของคุณตั้มครับ
กลับตีสี่ครับ
ครับแล้วมีวีรกรรมอะไรครับได้กล่าวว่าเป็นฮีโร่ด้วยเล่าหน่อยนิดนึง
ก็ช่วยผู้หญิงครับ
นี่จากอะไรครับ
จากโดนลวนลามครับ
อ๋อเอ้าไหนบอกเขาจะโดนฉุดไม่ใช่เหรอไหนจะไปฉุดหรือลวนลามกันแน่
ลวนลามปุ๊บเราจะเอาขึ้นรถแล้ว
อ๋อก็เลยตั้มตั้มเลยบอกว่าไงครับ
เฮ้ยทำอะไรผู้หญิงวะ
อ่าแล้วเขาก็ยังไงต่อครับ
แล้วก็ปล่อยผู้หญิงครับ
อ๋อแล้วเขาก็วิ่งหนีไปเลย
ไม่ได้วิ่งครับมองหน้าแล้วก็ปล่อยรถครับ
อ๋อแล้ว
ตามรถได้ก็หนีไปไหนไม่รู้ครับแต่ผมว่าผมอยู่นั่นประมาณอีกสิบนาทีผมตายคาที่ครับ
อ๋อ เอ้าแล้วกลัวทำไมครับคุณเป็นนักเลงนักเลงมหาลัยไม่ใช่ครับเป็นนักมวยมหาลัยนี่ครับ คุณจะกลัวทำไมนะครับ
หนึ่งหนึ่งไม่กลัวครับ
อ๋อถ้ามันพวกมานี่กลัวอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อโอเค คุณอภิชาติพยายามจะเล่นมายากลอีกแล้ว
โอ้ย
อ่าครบหรือยังครับ
ครับครับอภิชาติครับสวัสดีครับ
ครบหนึ่งครบสองครบสามโอเคครับไปแล้วครับ
ก็นี่นะครับเป็นของฝากครับที่ทุกคนไปซื้อนะครับเยอะแยะไหมครับดูทางช่องครับดูทางช่องเลยนะฮะ เยอะแยะมากมายครับ มีข้าวหลามมีอะไรนะฮะคุณตั้มมีอะไรบ้างครับของฝาก
มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไร
โอ้โห
เดี๋ยวดูมายากลดูมายากล
ดูมายากลครับดูมายากลให้ให้ขั้นอะไรขั้นรายการด้วยมายากล โอเคครับมายากลผ่านไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบเดี๋ยว
ก็ เดี๋ยว กลับกลับคำมาเข้าเรื่องหน่อยครับ หวังว่าทริปนี้คงเป็นทริปที่ ก็เป็นทริปสุดท้ายของพวก ปีสี่ทั้งหลายนะฮะแต่ผมกับคุณตั้มกับคุณราชนนท์ยังอยู่นะครับ
เราคงไม่เที่ยวกันอีกครับ
ปีหน้าอาจจะคงได้เที่ยวอีกนะครับพวกผมสามคนนะอาจจะได้ไปกันนะอะไรนะฮะอ๋อมีมีคุณมิ้นอีกคนหนึ่งนะฮะ
โฆษณาว่านะครับ โฆษณาว่านิดนึงเขาบอกอร่อยที่สุดในโลก ผมกินแล้วขมมาก เล่นมากจริง
ก็อย่างนี้ครับ ก็ถามว่า
สี่สิบบาทครับ ใครแวะ
เอาสักนิดนึง
มาก็
อันนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับก็เอาเริ่มจากคุณตั้มประทับใจอะไรที่สุดครับสำหรับวันที่ผ่านมาในแต่ละวัน
นมครับ
นมอะไรครับ
นม
นมโคโยตี้
ฝรั่งครับ ไม่รู้ครับนมครับ
อ๋อนมนะฮะคุณคุณร้อนครับประทับใจอะไรที่สุดครับ
ประทับใจที่คุณตั้มได้ช่วยชีวิตหญิงสาวไว้เมื่อกี้นะครับ
โอ้โหสุดยอดครับกลับไปต้องเอาไปประกาศครับคุณอาร์ตฮะประทับใจอะไรครับทริปที่ผ่านมานี้
มันมันครับ
เอาวันมันนะฮะคุณออสนะฮะคุณหนึ่งแล้วครับคุณหนึ่ง
แพ้แพ้จากน้ำทะเลครับผม
อะไรนะ
แพ้จากน้ำทะเลครับผม
อ๋อโอ้
เรียกว่าประทับใจจากการที่ได้คุยโทรศัพท์นอก
โอเคคุณท่านแล้วครับคุณท่านครับ การมาครั้งแรกไม่ไม่ใช่ครั้งแรกสิ การมาครั้งที่เท่าไหร่ครับครับ
ครั้งเดียวในชีวิต
ครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตที่จะมาเที่ยวกับพวกเรา และครั้งสุดท้ายครับคุณประทับใจอะไรที่สุดครับ
ประทับใจอะไรครับ
สาว
เนี่ย
นมฝรั่งว่านมฝรั่งว่า
คุณต้นครับคุณต้น คุณต้นนะครับ
ครับความรู้สึกครับ
ประทับใจอะไรครับที่ในวันนี้เป็นวันสุดท้ายครับก่อนจะถึงมหาลัยครับประทับใจอะไรที่สุด
ประทับใจมากครับ
อ๋อประทับใจอะไรล่ะครับ
ก็ถามว่าประทับใจยัง
เออประทับใจอะไรล่ะครับ บอกบอกมาสักหนึ่งอย่างเลือกมาสักหนึ่งอย่าง
ผมประทับใจแต่ละที่ครับที่ไปสถานที่มันโอเคมาก
อ๋อโอเค โอเคครับ ส่วนผมนะฮะผมประทับใจคืนที่ไป
เอาใครถามมึง
พัทยา
อ้าวผมไม่ได้ก่อนครับผมถามตัวเองได้ครับเออไปพัทยาครับเพราะมีคนอยากจะตับตับตับแต่มันลืมบัตรประชาชนครับทำให้มันเข้าไม่ได้ครับงี่เง่าครับผมสะสะใจสะใจมากเลยครับนั่นแหละครับ
อ๋อเหรอ
มีอะไรจะพูดไหมครับสำหรับเรื่องบัตรประชาชน ไม่มีใช่ไหมครับ
พอดีว่าผมไม่ได้เอาบัตรไปแต่ก็ได้เห็นของดีอยู่อย่างหนึ่ง
อ๋อ อ่าเห็นอะไรครับ
ใครกันเลยว่า
อ้าวโอ้ มีมายากลมาอีกแล้วครับ
เสกให้หัวคนหายได้ครับ
เล่าไปแล้วครับเรื่องฮีโร่เล่าไปแล้วครับแม่ ก็ ยังไงดีจะลากันเลยดีไหมหรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดีกว่า เอ่อนี่ตอนนี้อยู่นครสวรรค์ครับฝากเอ่อโมจิเอ้ยฝากซื้อซื้อของฝากที่กับพวกโมจิหรืออะไรนะฮะ ก็เป็นการตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วก็
เอาดนตรีขึ้นแล้ว
เดี๋ยวสิ น่าจะถึงสักประมาณ กี่กี่โมงครับสักสองสามทุ่มประมาณนั้นไม่ต้องไปร้องเพลงต่อคุณตั้มบอกว่าต้องกลับไป ไปทำอะไรนะทำความสะอาดบ้านที่มีพลอยหลวงโอเค
กลับไปชำระแค้นกับเมียครับ
อ่าครับผมแล้วเดี๋ยวจะร้องคาราโอเกะต่อไหมครับ เมื่อคืนบอกไม่ร้องแต่ตอนนี้จะร้องซะงั้น
ไม่รู้ครับ
อ๋อโอเคนะฮะก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งจากกันที่มหาลัยก็แล้วกันนะครับ
กับ กับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่มหาลัยครับผม
ที่ภาษา
โอเคครับ
ดินแดนความรัก
เดี๋ยวไปเจอกันที่มหาลัยครับ
ช่างไม่มีหมด ใครได้มาเยือน ดูพ่อมึงดิ
เอา
วาย ดูพ่อมึงดิ พ่อมึงดิ
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่มหาลัยครับสุดท้ายเป็นล่ำลาที่มหาลัยก็แล้วกัน
มึงดูปากกู ดูดูปากถ่ายปาก
เมาพอบ้าเว้ย
เอาแนวดางว่ะ
โอเค